สวัสดีครับทุกคนครับ ได้มีโอกาสมาคนข้าวสำปีครับ ทุกคนครับ ได้ตั้งแต่ปู้นละก่อนออกพรรษานะครับ ก็เพิ่งได้ลงคลิปนะครับเนาะ ได้มาคนข้าวสำปีนะครับ ร่วมกับพี่กับน้องญาติทุกคนนะครับ ได้มาโฮมกันนะ ได้กินข้าวสำปีนะครับ ร่วมกัน เพิ่นว่าได้บุญหลายหลายว่าซั่นครับ ส่วนสิได้เป็นข้าวสำปีนะครับ ข้าวสำปีหรือข้าวทิพย์นะครับเนาะ ภาษากลางๆ ก็คือข้าวทิพย์เนาะ แล้วก็เอาไปวัดนะครับ เพิ่นว่าได้บุญหลายหลายว่าซั่นครับ ก็สิเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่านะครับ ที่เพิ่นว่ากวนข้าวทิพย์นี่ หรือข้าวสำปีนี่ครับ สิได้บุญว่าซั่น ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่าได้มาโฮมกัน ร่วมกันกับพี่กับน้อง ส่วนสิได้เป็นข้าวสำปีเนาะครับเนาะ โอ้ย ฟืนไฟก็ควันเข้าตาเมิดนะครับ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนและความสามัคคีนะครับ ต้องไปทางเดียวกัน อันหนึ่งอันเดียวกันครับ อันนี้ก็สิเป็นกุศโลบายครับ
นี่ผลงานที่ได้นะครับ ข้าวทิพย์นะครับ หรือข้าวสำปี
ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม